สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องกระท่อมศึกษานะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมา ดูต้นกระท่อมที่ผมได้ทำการ ตัดแต่ง ทำพุ่มไปนะฮะ เนี่ยนะฮะ อันนี้ผมก็ได้ทำการเก็บใบไปมั่งแล้วนะฮะ อันนี้ผมก็ได้ตัดแต่งทำพุ่มครบ2 เดือนแล้วนะฮะ เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะจำกันได้ดีนะฮะ ว่าตอนนั้นผมตัดโล้นจริงนะฮะ อันนี้ก็2 เดือนเต็มแล้วนะฮะ ผมก็ได้เด็ดใบพวกใบล่างทิ้งไปมั่งแล้วนะฮะ อันนี้ผมก็ เนี่ยฮะเพื่อนๆดูไว้นะฮะ เนี่ยนะฮะ อันนี้แตก3ใบนะฮะเพื่อนๆก็จำเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะจำมันได้ดีนะฮะ เนี่ยนะฮะแตก3ใบ อันนี้ก็อีกชั้นหนึ่งนะฮะ แตก3ใบเหมือนกันนะฮะ เนี่ยนะฮะแตก3ใบนะฮะ แล้วก็อีกชั้นหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็แตก3ใบเหมือนกันนะฮะ สวยเหมือนกันไหมฮะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ใบประมาณนี้เลยนะฮะ เนี่ยนะฮะ แตกดีเหมือนกันนะฮะ เนี่ยนะฮะ แตกสวยนะ เดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปดูข้างล่างมั่งนะฮะ ว่าดูข้างล่างแล้วแตกสวยดีไหมฮะ อันนี้ก็เป็นข้างบนนะฮะ ผมก็เก็บไปมั่งแล้วก็ดูร้อนๆนิดนึง แต่ก็ยังพอแตกอยู่เหมือนกันนะฮะ นี่นะฮะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน อันนี้ก็เป็นข้างล่างนะฮะผมก็ได้ลงมาถ่าย ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูนะฮะ นะฮะข้างล่างก็ดูแตกดีเหมือนกันนะฮะ นะฮะ นี่นะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆมาดูที่ผมได้ชำเลนไว้นะฮะ อันนี้ผมก็ได้ชำเลนไว้ ประมาณ2 วันแล้วนะฮะ เนี่ยนะฮะผมก็จะชำเลนประมาณนี้เลยนะฮะ อันนี้คือต้นที่ผม ได้ทำการเปิดถุงไปนะฮะเพื่อนๆดูไว้นะฮะ ใบสวยดีไหมฮะ แล้วก็เพื่อนๆมาดูต้นนี้นะฮะ อันนี้ผมก็จะลงดิน ใกล้ๆกับ ต้นที่ปลูกด้วยดินก้ามปูนะฮะแล้วก็ดินปลูก เนี่ยฮะเขาก็แตกใบออกมาแล้วนะฮะ เนี่ยนะฮะสวยอยู่นะฮะ อันนี้ก็แตกใบใหม่แล้วนะฮะ ประมาณนี้เลยนะฮะ เนี่ยฮะ อันนี้ก็ผมก็ได้ทำการเสียบไปอีกชุดหนึ่งนะฮะ ประมาณนี้เลยนะฮะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ตัดยอดก็จะได้ประมาณนี้นะฮะตัดยอดทำพุ่ม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามช่องกระท่อมศึกษาเลยนะครับ เดี๋ยวผมมีคลิปอะไรดีๆใหม่ๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะได้ไม่พลาดกันนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ